โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะ ก็จะมาโปรโมท Discord ตัวเองนะครับ ผมก็เพิ่งทำได้ไม่นานนะ ประมาณ สี่ห้า วันประมาณนั้นนะครับผมก็ตอนแรกอ่ะไม่ได้เป็น shop หรอกนะ เป็นอ่าแค่อ่า RZNV นะครับ RZNV ก็คือชื่อช่องผมนั่นเองนะ แต่ว่ามันเป็นตัวย่อนะครับผมก็ก็เพิ่งเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเวอร์ชุมชนนะครับผมก็อ่ามีสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่ เอ่อสองร้อยสามสิบสี่นะครับผมคือสมาชิกคือสองร้อยยี่สิบแปดนะครับผมรวมบอทด้วยนะครับผม โอเคดิสผมเอาไว้ทำอะไรเอาไว้คุยกันได้นะคุยกันได้นะเออก็มีคนเข้ามาคุยหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนเล่น map นู้น map นี้อยู่นะครับ ก็จะมีห้องด้านล่างเลยนะเดทเรียวนะครับเป็น Blox Fruits นะครับผมส่วนมากเขาจะเล่น Blox Fruits เอ เอฟ เค ตีบอสกันนะแล้วแล้วก็เป็นเดทเรียวนะครับหาเพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคก็อาจอนาคตก็อาจจะสร้างห้องเสียงเป็น map อื่นขึ้นมานะครับผมคือผมชอบฟังเรื่องผีไงก็เลยสร้างห้องฟังเรื่องผีนะครับ แต่ว่าการปลดล็อกเนี่ยยังทำไม่ได้นะเพราะว่าอ่าบอทตายนะผม บอท อะไรนะบอทคาโนปี้นะบอทคาโนปี้คือมันออฟไลน์ไปแล้วนะก็คือยืนยันตัวตนเพื่อรับยศไม่ได้นะตอนนี้ก็รออ่าทีมงานนะ เรียกว่าทีมงานก็ได้นะเออรอผู้ดูแลดิสนะคือผมเพิ่งมีผู้ดูแล Discord นะครับคือเขาจะแบบว่าช่วยเรื่องระบบนู่นระบบนี่นะครับผมโอเคก็โคตรดีเลยนะครับผมดีมากเลยนะครับ ที่เขามาช่วยนะขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับโอเค ก็เข้ามานะก็จะเห็นแค่ช่องอ่า ช่องเนี่ยยืนยันตัวตนนะครับ แต่ว่ามันยังยืนยันตัวตนไม่ได้นะถ้าถ้าเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นห้องนี้เลยนะถ้าเข้ามาปุ๊บอ่ะก็จะเห็นห้องนี้เลยนะครับ ก็คือห้องพูดคุยนะครับ ก็สามารถพูดคุยเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมโอเค ก็มีลิงก์ วี ไอ พี แต่ว่าลิงก์ วี ไอ พี ผมยังไม่ได้แปะนะก็โอเค ก็โปรโมท Discord ตัวเองก็จะเป็นพวกเอ่อแป๊บนึงนะ ผมรีดิสแบบ โอเคมาละโปรโมทช่องตัวเองก็คือช่อง YouTube ช่อง TikTok ของผมนั่นเองนะโอเคแจ้งเตือน YouTube ก็คือถ้าผมลงคลิปนะครับ หรือว่า stream เกมนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ในตรงนี้นะครับ มันก็จะแท็กทุกคนนั่นเองนะ เออ นี่ครับส่งมีส่งมีมีคุยกับคาโนปี้แต่ว่าคาโนปี้เนี่ย <laughs> บอทมันตายแล้วอะนะครับ คือแบบบอทออฟไลน์อะประมาณนั้นนะครับ คือแอดมินทาง Discord เนี่ยเขากำลังแก้อยู่มั้งนี่ครับผมโอเค ก็นั่นแหละนะครับ มีช่องฟังเพลงนะครับผมเอ่อมีส่งมีมนะ ก็เป็น Discord เอาไว้ขายของนะครับผมก็พูดคุยกันได้นะ พูดคุยกันได้ครับเพื่อนเล่นได้แต่ว่าผมจะเน้นขายของมากกว่านะ ในอนาคตก็น่าจะมีพวกแบบว่าผมไปขายพวก ยู จี Phone นะครับผมแบบว่าอ่าแบบ เหมือนแอปโปรแกรมเอาไว้ เอ เอฟ เค นะครับแบบว่าไม่หลุดนะไม่หลุดเลยนะผมถ้าหลุดแล้วมันก็จะเข้าเกมให้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมแบบว่าเราจะ เอ เอฟ เค Farm ไอ ดี ขายอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเค ก็จะมีเครดิตลูกค้าตรงนี้เลยนะครับผมก็ผมเพิ่งทำมาได้ไม่นานนะก็มีประมาณนี้เลยนะพวกอ่าเครดิตลูกค้าคนที่ซื้อของกับผมนั่นเองนะเออนี่ครับโอเค ก็ เออมีประมาณนี้แหละมั้งเงื่อนไขการรับแอดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากรับแอดเอ่อในตัวละครที่ผมเล่นนะครับ ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นส่งหมีหนึ่งร้อยเหรียญตอนที่ผม stream นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ donate ห้าสิบบาท หรือว่า trade แหวนเงาหนึ่งวงก็ได้นะครับผมแล้วก็ boost เซิร์ฟเวอร์นี้หนึ่งเม็ดก็ได้นะครับผม เออนะครับผมก็มีสมาชิกเดี๋ยวนะ เออ มันดูยังไงวะ เออ ดูตรงนี้ก็ได้นะโอเค ก็สมาชิกนะยศก็มีแค่ยูทูบเบอร์ของช่องไอ้ยูยูทูบอะแบบว่ายศตกแต่งอะประมาณนั้นยศตกแต่งเห็นว่ายศยศตกแต่งมีรับยศเพศนะครับผมก็มีผู้หญิงแค่ประมาณสองคนในดิสเองนะครับ เออแล้วก็ยศตกแต่งนะครับมาจากไหนละเนี่ย YouTube หรือว่า TikTok ก็กดอันนั้นนะครับชอบดาบอะไรนะครับอ่า Shadow Beta หรือว่า Shadow วี สอง ก็กดไปนะคือมันเป็นแค่ยศตกแต่งอะเพื่อแบบความเท่ในดิสอะประมาณนั้นแบบเออประมาณนั้นแหละมีคนเข้าคนออกประมาณนี้มีเอ่ออะไรก็ว่าไปนะก็อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับผมในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะครับเอาระบบโน่นระบบนี้เข้ามานะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะ